แล้ววันนี้ผมจะมาสอนลง mod ชื่อ A จะให้อันนี้นะ mod ทิ้งให้ข้างล่าง กดแตกไฟล์เลยนะ แตกไฟล์เสร็จจะได้สองอันนี้นะ COLEO นะ กดเข้าไปนะ แล้วก็อันนี้จะไม่มีนะจริง
กินกันให้หมดแล้วตั้งไว้อย่างนั้น
มันจะอยู่ตรงนี้นะ แต่ผมเอาเข้ามานะ นี่นะ
ไปสิมันห้องอ่ะ
เข้าที่แล้วเข้านี่เดี๋ยวโหลดเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ กดเข้าไปนะครับ แล้วนะให้เข้าไปนี้นะ เข้าไปที่เราทำไปนะ COLEO แล้วลากเนี่ยสี่ไฟล์นี้เข้าไปนะ นี่ผมมีแล้วนะเลยไม่ได้ลาก ลากเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใช้อันนี้ด้วยอันหนึ่งนะครับ นี่นะอันนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง กดเข้าไปนะครับ กดอันนี้นะ Open กดที่คำว่า Open นี่เป็นแฟ้มๆนะ GTA 3 IMG นะ แล้วรอหนึ่งนะครับ นี่นะแล้วขึ้นนี้นะกดอันล่างนี้นะที่สอนลง อันที่เราแตกไฟล์มันจะเห็นว่า 2 3 GTA 3 IMG นะ จะมีสองอันนี้ใช่ไหมไปกด อันนั้นนะก็กดนี่นะ copy สองอันนี้เข้าไปเลยนะ ก็จะได้แล้วนะครับ แล้วก็กด save นะแต่ของผมทำเสร็จแล้วไม่ต้อง save นะครับ จะไปดูนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมตัดเลยนะครับ หนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วกดแท็บแล้วก็ทีนะครับ แป๊บหนึ่งนะ แท็บแล้วก็ทีนะครับ กดแท็บแล้วก็ที นะมันจะเอามือล้วงกระเป๋า แป๊บหนึ่งนะ กดแท็บแล้วก็ทีนะฮะ เห็นไหมฮะ พอกดโทรศัพท์ปั๊บมันจะเรียกเพื่อนนะแล้วเพื่อนเราจะขับมอเตอร์ไซค์มาเห็นไหมฮะ แต่อันนี้เครื่องผมสเปคมันต่ำเนาะมันเลยแหลกเลยต้องหยุดพักก็ตัดมานะครับ เพื่อนมันจะขับมานะแล้วรอมันมาถึงเรานะครับเสร็จแล้วก็ขึ้นรถนะครับ พอขึ้นรถเสร็จแล้วนะให้กด แท็บแท็บแล้วก็ทีอีกรอบนะจะเป็นการเรียกลูกน้องนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เห็นไหมฮะพอเรากดคือเราเสร็จแล้วกดแท็บแล้วก็อีกรอบนะลูกน้องเราจะ มาประมาณ20คันนะครับ มันจะมาเรื่อยๆจนกว่าจะครบ20คันแล้วจะตามเรานะครับ ก็ เป็นอันเสร็จแค่นี้นะครับเป็นอันเสร็จแค่นี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมแล้วก็กดไลค์ก็ติดตามและกำลังใจให้ผมนะก็ส่งคลิปให้เพื่อนๆรู้จักผมด้วยนะครับขอบคุณครับ